<coughs> นี่พริกกำลังออกลูกออกดอกได้ผลเนี่ยต้นนี้ เต็มต้นเลย ดอกไม้สวนผสม นี่พริกออกดอกแล้ว ออกลูกกำลังออกลูกเต็มเลยนี่ พริกอะไรไม่รู้นี่ ขอให้มันเผ็ดใช้ได้ วัตถุประสงค์ของพริกก็คือเผ็ด ทำน้ำพริกก็คือเผ็ด ไม่ใช่ใส่น้ำตาล ไปดูอีกต้นหนึ่ง อะไรพวกนี้ นี่ก็กำลังออกลูกออกดอกเหมือนกันต้นเล็กๆ ในกระถาง นี่ก็เป็นชะพลู ผักอีเลิศ พริก ตำลึง วนกันเวียนกันอยู่นี่ล่ะ แล้วก็โหระพา ดอกไม้สวนผสม นี่ก็พริกนี่ออกลูกแล้วเนี่ย นี่คือทุเรียนสายพันธุ์อินโด ทุเรียนแคะ2 ปี 1 ปี 2 ปีออกผล